บทที่ 7 ออกเดินทางเข้าเมืองหลวง ครูจ้วงคะ ฐานะบ้านของฉันสามารถไปได้โดยรถไฟขบวนเป็นที่นั่งแบบแข็งเท่านั้นค่ะ ซี่หวันหญิงได้ตอบกลับ อาจารย์จ้วงถอนหายใจหลังจากได้ยินสิ่งนี้ การไปเมืองหลวงด้วยรถไฟเป็นเรื่องยากมาก เพราะซงหยวนอยู่ไกลจากเมืองหลวงมาก ถ้าไม่ใช่เพราะลูกชายของเธอซื้อตั๋วเครื่องบินให้ เธอคงเหนื่อยล้าเกินไปกว่าจะเดินทางถึงเมืองหลวง ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมเธอถึงออกจากเมืองซงหยวนไปและไม่ได้กลับมาอีก สมัยนั้นยังไม่มีรถไฟความเร็วสูง ซึ่งการเดินทางจากซงหยวนไปยังเมืองหลวงโดยรถไฟจะใช้เวลา 26 ชั่วโมงเต็ม ซึ่งยังไม่รวมถึงรถบัสคันก่อนหน้าที่ไปเมืองหลวงของมณฑลเพื่อเปลี่ยนไปขึ้นรถไฟ ดังนั้นเส้นทางการศึกษาของซี่หวันหญิงนั้นยากลำบากมากจริงๆ ความคิดของซี่หวันหญิงก็แวบเข้ามาในหัว เธอนึกถึงหมอหนุ่มคนนั้นที่เธอเห็นที่หน้าประตูโรงพยาบาล ในคืนนั้นเขากำลังขึ้นรถและบินกลับเมืองหลวงซึ่งสะดวกและสบายรวดเร็วมาก ในช่วงแรกนี้ ดูเหมือนชีวิตของเธอลำบากตอนเริ่มเป็นนักศึกษาแพทย์ และมันก็เป็นแค่จุดเริ่มต้นจริงๆ ตกลงเอาไว้เราจะติดต่อกันในภายหลัง อาจารย์จ้วงตบไหล่ซี่หวันหญิงด้วยความรัก ซี่หวันหญิงได้ออกไปบอกลาอาจารย์ล่วงหน้า และเธอก็รีบไปซื้อตั๋วรถไฟ ไม่ว่ายุคไหนการซื้อตั๋วรถไฟในประเทศก็มักจะแน่น และหาซื้อยากเสมอซึ่งมันชัดเจนมากขึ้นในช่วงปี 1990 หลังจากเห็นซี่หวันหญิงเดินจากไป ครูจ้วงก็ถามเจ้าเหวินซงทันที ทำไมจู่ๆเธอถึงเปลี่ยนไปเลือกเรียนที่มหาวิทยาลัยเวสเทิร์นไชน่าล่ะ ฉันได้ยินมาว่ามันทำให้เธอโกรธมาก คำถามนี้ทำให้ใบหน้าของเขาแดงอย่างควบคุมไม่ได้ และเขารู้สึกละอายใจมาก เขาคิดว่าคำแนะนำของซี่หวันหญิงเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ในชีวิตของเขา ในเวลานั้นเขากลายเป็นคนขี้ขลาดและไม่เคยพูดอะไรกับเธอเลย แม้แต่คำว่าขอบคุณเขาก็ยังเก็บมันเอาไว้ในใจ อาจารย์จ้วงเมื่อเห็นท่าทีของเขาก็พอที่จะเดาได้ เธอจึงยิ้มแล้วเอามือจิ้มไปที่แก้มของเขาแล้วก็ส่ายหัวเดินออกไป ในที่สุดซี่หวันหญิงก็ซื้อตั๋วรถไฟสำหรับตัวเธอเองและแม่ของเธอ หลังจากรู้ว่าลูกสาวซื้อตั๋วรถไฟให้แม่ของเธอเท่านั้น ซี่จางหลงผู้เป็นพ่อก็ตบโต๊ะและตะโกนใส่ภรรยาเสียงดังว่า สัตว์ร้ายที่คุณให้กำเนิดแต่ชวนคุณไปด้วยเท่านั้น ฉันไม่ใช่พ่อของเธองั้นหรือ คุณไม่ชอบมหาวิทยาลัยของหญิงหญิงแล้วคุณจะซื้อตั๋วรถไฟไปไหนกันเล่า ไม่ว่าฉันจะชอบมหาวิทยาลัยของเธอหรือไม่ เธอก็ต้องซื้อตั๋วรถไฟให้ฉันด้วย ซี่จางหลงกำลังพานตามนิสัยผู้ชายตระกูลซี่ เพราะฉันเป็นหัวหน้าครอบครัวนี้และฉันเป็นพ่อของเธอ ถ้าคุณอยากไปก็เอาเงินไปเอง อีกอย่างคุณเป็นพ่อของเธอ คุณก็ควรเป็นคนออกเงินซื้อตั๋วให้เธอด้วยสิ ซุนหลงฟางพ่นไฟใส่สามีของเธอ ซี่จางหลงตกตะลึงไปครู่หนึ่ง และสังเกตเห็นว่าตั้งแต่ลูกสาวของเขาจะเข้าเรียนในโรงเรียนแพทย์ ภรรยาของเขามักจะเลิกคิ้วเมื่อเธอคุยกับเขาที่บ้าน และเธอไม่ค่อยสนใจเขามากนัก ดังนั้นเขาจึงนึกถึงสิ่งที่เหลาฟางเพื่อนข้างบ้านเคยพูดกับเขาว่า เหลาซี่ คุณต้องเปลี่ยนทัศนคติเสียใหม่ และต้องทำตัวให้ลูกสาวของคุณพอใจ วันข้างหน้าถ้าเธอไปเมืองหลวงแล้ว เธอได้ดีมีฐานะมั่นคงและร่ำรวย ฉันเกรงว่าเธอจะลืมคุณนะเหลาซี่ เมื่อได้ยินคำพูดนี้ซี่จางหลงรู้สึกเหมือนตีกลองอยู่ในใจ และในชั่วพริบตาเขาก็นึกถึงสิ่งที่ปู่ซี่พ่อของเขาพูดว่า มีลูกสาวมันไร้ประโยชน์ ต่อให้เธอไปเรียนโรงเรียนแพทย์ แต่หลังจากสำเร็จการศึกษาโรงพยาบาลก็จะไม่รับศัลยแพทย์หญิงอยู่ดี ไม่เชื่อให้หญิงหญิงถามญาติที่เป็นหมอดูก็ได้ ใช่ ญาติคุณบอกคุณว่าโรงพยาบาลไม่รับศัลยแพทย์หญิง ซี่จางหลงหยิบคำพูดของตัวเองออกมาและบอกภรรยาของเขา ซุนหลงฟางเป็นกังวลเล็กน้อยทุกครั้งที่เธอนึกถึงสิ่งที่ลูกพี่ลูกน้องของเธอพูด เป็นความจริงที่โจรัวเหมยทำงานในโรงพยาบาลและรู้จักแวดวงการแพทย์ดีกว่าเธอ ยังไงให้หญิงหญิงกลับมาเรียนที่วิทยาลัยปกติดีกว่าไหม ซี่จางหลงถือโอกาสถามใหม่อีกครั้ง จริงอยู่โจรัวเหมยญาติของฉัน ก่อนหน้านี้เธอเคยบอกว่าหญิงหญิงจะเรียนแพทย์ไม่ได้ แต่ตอนนี้หญิงหญิงสอบได้ที่หนึ่ง และยังเป็นแชมป์วิทยาศาสตร์อีกด้วย คุณคิดว่าเราควรจะเชื่อเธอได้อย่างไร ปลายฤดูร้อนและต้นฤดูใบไม้ร่วง ปลายเดือนสิงหาคมความเย็นเริ่มแผ่ซ่านไปทั่วภาคเหนือ ซี่หวันหญิงผู้ซึ่งไม่เคยไปเมืองหลวงในชีวิตที่แล้วของเธอ จะไม่รู้เกี่ยวกับสถานการณ์นี้ แต่เธอจำได้ว่าเธอเคยได้ยินจากคุณตาของเธอมาก่อนว่า ฤดูใบไม้ร่วงทางเหนือนั้นจะหนาวกว่าฤดูใบไม้ร่วงทางใต้มาก ด้วยเหตุนี้เธอจึงนำคาร์ดิแกนขนสัตว์สำหรับตัวเธอเองและแม่ของเธอ ซึ่งเหมาะสำหรับการสวมใส่เพื่อออกเดินทางบนท้องถนน ซุนหลงฟางบอกสามีก่อนจากไปว่า ดูลูกชายของคุณให้ทำการบ้านช่วงฤดูร้อนด้วย นี่มันไม่ใช่ธุระของคุณหรือ ซี่จางหลงตอบโต้อย่างไม่มีความสุข เขาโกรธที่ภรรยาและลูกสาวไม่ปล่อยให้เขาติดตามไปด้วย ซุนหลงฟางไม่สนใจเขาและหยิบกระเป๋าพาลูกสาวของเธอเพื่อขึ้นรถบัส ในรถซุนหลงฟางพูดกับลูกสาวของเธอว่า พ่อของแกไม่อยากให้ไปเรียนมหาวิทยาลัย คิดว่าฉันไม่รู้หรือว่าเขาอยากเล่นเกม เขาจะหาทางแก้ตัวให้กับเธอในอนาคต ดังนั้นแกไม่ต้องสนใจเขา ซี่จางหลงโบกมือให้ภรรยาและลูกสาวแล้วจากไป เนื่องจากลูกพี่ลูกน้องของเธออาการไม่ดีซุนหลงฟางจึงขี้เกียจเกินกว่าจะโทรหาโจรัวเหมย ในเวลาเดียวกันโจรัวเหมย ก็กำลังรอให้ลูกพี่ลูกน้องของเธอโทรหาเธอเพื่อจะบัฟหลังจากที่ญาติของเธอขอคำแนะนำ และด้วยความโกรธโจรัวเหมยทุบโซฟาที่บ้าน จริงๆบ้าจริงๆเธอออกไป ซี่หวันหญิงยิ้มและพยักหน้าให้แม่ของเธอ เธอจำได้ว่าเธอเคยเปรียบแม่ของเธอเป็นเหมือนแม่ของภาพยนตร์เรื่องสวัสดีลีฮัน หลังจากขึ้นรถบัสข้ามคืนแม่และลูกสาวก็วิ่งไปที่สถานีรถไฟอีกครั้ง ในโถงรอรถไฟไม่มีใครกล้านอน เพราะกลัวตกรถไฟและตั๋วรถไฟก็แพงเกินไป หากคุณทำตั๋วหาย คุณจะซื้อมันอีกไม่ไหวแน่ ขบวนรถ CT 235 เข้าสถานีรถไฟ เสียงประกาศดังขึ้นในห้องโถงรอ และผู้โดยสารที่รอก็ลุกขึ้นทีละคนไปที่สำนักงานขายตั๋วเพื่อเข้าแถวคิวยาวแออัดและอากาศก็ขุ่นมัว เริ่มทำให้คนไม่สบายใจและไอไปทั่ว ซี่หวันหญิงขมวดคิ้ว แม้จะเป็นประสบการณ์เล็กน้อยด้านการแพทย์ทางคลินิกในชาติก่อนของเธอ หรือดูเหมือนว่าเธอจะได้รับแรงบันดาลใจจากทักษะทางการแพทย์หลังจากเกิดใหม่ เธอเหมือนจะรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ แม่คะยืนตรงนี้นะคะ ซี่หวันหญิงขอให้แม่ของเธอยืนในที่ที่อากาศดีกว่าเล็กน้อย ซุนหลงฟางหยิบหนังสือพิมพ์ที่เธอซื้อระหว่างทางแล้วคลี่ออก ในที่สุดก็ผ่านประตูตรวจตั๋ว คนกลุ่มหนึ่งวิ่งไปที่ชานชาลาที่แน่นขนาดตั้งแต่ประตูรถไฟจนถึงขบวนรถ และภายในตู้โดยสารก็แน่นขนาดไปด้วยผู้คนอีกครั้ง และอากาศก็หยุดนิ่ง ซี่หวันหญิงให้แม่ของเธอนั่งที่นั่งริมหน้าต่าง และวางกระเป๋าเดินทางไว้บนชั้นวางเหนือหัวของเธอ กระเป๋าหนักและแน่นอน โดยทั่วไปแล้วผู้หญิงไม่มีแรงพอที่จะยกกระเป๋าเดินทางขึ้นรถไฟ ดังนั้นผู้ชายจึงต้องต่อสู้กับกระเป๋าเดินทางในทุกขบวนรถไฟ ซุนหลงฟางที่เห็นกำลังจะลุกขึ้นเพื่อช่วยลูกสาวของเธอ โดยไม่คาดคิดลูกสาวของเธอวางกระเป๋าหนักใบนั้น เธอวางมันลงอย่างแน่นหนาด้วยการกระทำเพียงครั้งเดียว คนที่ยืนข้างๆเธอซึ่งบังเอิญเป็นผู้ชาย เห็นได้ชัดว่าเขาวางแผนที่จะรอให้เธอไม่สามารถยกมันขึ้นไปได้ แต่เธอก็สามารถยึดตำแหน่งวางกระเป๋าเดินทางได้ด้วยตัวเอง ในเวลานี้ ชายที่กลับมาจากทางขึ้นรถไฟพร้อมกระติกน้ำร้อนเดินไปยังรถเสบียง เพื่อเติมน้ำร้อนเดินมาพบฉากนี้ และเขาก็อดไม่ได้ที่จะเหลือบมองใบหน้าของเธอ เด็กหญิงตัวเล็กๆคนนี้แตกต่างอย่างเห็นได้ชัด ซี่หวันหญิงที่ไว้ผมถักเปียยาวสองข้าง สวมเสื้อเชิ้ตสีขาวสะอาดตาและกางเกงขายาวสีดำ รูปร่างของเธอบอบบางและนุ่มนวล เธอเป็นเพียงเด็กนักเรียนชั้นมัธยมปลายที่กำลังจะเข้ามหาวิทยาลัย แต่เธอดูคลุมเครือจากเด็กวัยรุ่นหญิงทั่วไป เพราะว่าเธอดูเป็นหญิงสาว ซี่หวันหญิงรู้ว่าหลังจากเธอได้เกิดใหม่แล้ว อายุจิตของเธอก็จะเกินอายุปัจจุบัน ดังนั้นเมื่อมีคนมองเธอเพียงผิวเผิน ก็มักจะอดไม่ได้ที่จะมองย้อนกลับไปอีกครั้ง และเมื่อเธอเห็นกระติกน้ำร้อนสีน้ำเงินในมือของชายวัยกลางคน เธอรู้ได้ในทันทีเลยว่าเป็นมือของหมอ เพราะเป็นมือที่มีกลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อที่ล้างมือมาตลอดทั้งปี และผิวที่มือก็ขาวสะอาดตากว่าคนธรรมดาทั่วไป เมื่อเห็นเธอหันกลับมา อีกฝ่ายก็สวมแว่นตาไว้ที่ดั้งจมูกของเขาก่อนจะมองมาที่เธออีกครั้งแล้วเดินจากไป ซี่หวันหญิงจึงมองไปในที่ทิศทางที่ชายวัย40 ปีกำลังเดินไป ที่ตู้โดยสารที่ด้านหลังซึ่งมีทั้งเบาะแข็งและเบาะนุ่ม และเป็นตั๋วราคาที่คนทั่วไปไม่สามารถจ่ายได้ ไม่ว่ายุคใดสมัยใดก็ตาม หมอในเมืองใหญ่และโรงพยาบาลใหญ่ๆ ต่างก็ร่ำรวยมีฐานะมีหน้ามีตา ไม่ต้องพูดถึงขั้นศัลยแพทย์ เมื่อเทียบกับแพทย์และช่างเทคนิคในแผนกต่างๆ พวกเขาล้วนแต่มีรายได้ดี เช่นเดียวกับการผ่าตัดหัวใจและทรวงอก ระหว่างที่เธอหันศีรษะไปมาแบบนี้ แม่ของเธอกำลังพูดกับผู้โดยสารที่นั่งตรงข้ามกับเธอ ลูกสาวของฉันกำลังจะไปเรียนแพทย์ที่วิทยาลัยการแพทย์แห่งชาติ เมื่อพูดถึงความสำเร็จของลูกสาว หัวใจของซุนหลงฟางก็เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจเหลือจะทน ผู้โดยสารฝั่งตรงข้ามคือหญิงชายวัย40และ50ที่เรียกตัวเองว่าฟาง หลังจากได้ยินสิ่งที่ซุนหลงฟางพูด เธอก็พูดว่า อ้าวทำไมเธอถึงดูไม่เหมือนกับผู้หญิงคนนั้น คนไหน ซุนหลงฟางเริ่มสนใจทันทีที่เธอได้ยิน เธอกำลังพูดถึงแม่และลูกสาวที่เธอเพิ่งรู้จักตอนไปซื้อของกินในรถเสบียง และตอนนี้พวกเขาก็อยู่ชั้นรถไฟแบบม้านอน ลูกสาวของเธอเป็นแพทย์ฝึกงานในเมืองหลวงเหมือนกัน ป้าฟางกล่าว เป็นไปได้ไหมว่า คนที่เธอพูดถึงอาจจะเป็นเพื่อนของลูกสาวของเธอในอนาคตก็ได้ ดังนั้นเธอจึงรีบสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมทางของเธอทันที แล้วไปเมืองหลวงเพื่อไปโรงเรียนแพทย์งั้นหรือ ป้าฟางถาม ซุนหลงฟางเหลือบมองไปที่นอนม้านั่งแบบแข็ง และคิดว่าเธอควรจะพาลูกสาวไปที่มานอนแข็งเพื่อสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมทางของเธอดีหรือไม่ เมื่อมองไปที่การแสดงออกของแม่ ซี่หวันหญิงก็รู้ทันทีว่าปัญหาเก่าๆของแม่กำลังเกิดขึ้นอีกครั้ง เมื่อแม่ของเธอมีความต้องการพูดคุยกับมนุษย์ทุกคนในทุกๆที่ ด้วยเหตุนี้ ซุนหลงฟางจึงเชื่อเสมอว่าเธอควรหาเพื่อนได้ทุกที่ที่เธอไป และคนอื่นๆก็ควรจะมีเพื่อนด้วยเช่นกัน ตราบใดที่พวกเขามีทัศนคติที่ดีพวกเขาจะไม่ปฏิเสธ โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญญาชนมักจะเป็นคนที่มีคุณภาพสูง ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะเฉยเมย แม่ของเธอจบการศึกษาจากโรงเรียนประถม ดังนั้นเธอจึงไม่เคยได้สัมผัสกับวงสังคมของคนการศึกษาระดับสูง ดังนั้นเธอจึงมีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับปัญญาชน ซี่หวันหญิงเมื่อเธอคิดถึงเรื่องนี้ เธอก็รู้สึกเสียใจที่แม่ของเธอไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือมาก่อน ดังนั้นเธอจึงอยากเรียนอย่างหนักเพื่อช่วยเติมเต็มให้กับแม่ของเธอ และทำความฝันของเธอให้เป็นจริง การที่คนคนหนึ่งจะดีหรือไม่นั้น ไม่เกี่ยวกับว่าเขามีการศึกษาสูงหรือไม่ เช่นเดียวกับลูกพี่ลูกน้องของเธอโจรัวเหมย และครูหลิวฮุยพวกเขาล้วนเป็นคนมีการศึกษาสูง ซึ่งตรงกันข้ามกับจิตใจที่ตกต่ำของพวกเขาอย่างสิ้นเชิง ด้วยเหตุนี้ ซี่หวันหญิงจึงคว้าข้อมือแม่ของเธอและพูดว่า ไม่ต้องค่ะแม่ ซุนหลงฟางหันกลับมามองลูกสาวของเธอด้วยแววตาที่สงสัย ป้าฟางได้ยินคำพูดของซี่หวันหญิงจึงปิดปากและหัวเราะ และมองดูจากการแต่งตัวของสาวน้อยคนนี้ เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆที่แม่ของเธอนั่งอยู่บนเก้าอี้แข็ง ก็สามารถบอกได้เลยว่าครอบครัวนี้ฐานะคงจะไม่ค่อยดีนัก ภายใต้เงื่อนไขนี้ คนที่ต้องการจะไปนอนในตู้นอนนั้นไม่สามารถทำได้ ดังนั้นเธอจึงตลกที่อีกฝ่ายอยากเข้ามานั่ง เนื่องจากลูกสาวของเธอปฏิเสธซุนหลงฟางจึงไม่ไป เธอจึงหันไปถามป้าฟางว่า คุณอยู่คนเดียวหรือคะ ไม่ สามีของฉันไปที่ขบวนขายอาหารเพื่อซื้ออะไรให้ฉันกิน ผู้โดยสารรถไฟจะได้รับการจัดลำดับ และคุณสามารถทราบได้โดยดูที่อำนาจการใช้จ่ายของพวกเขา เช่นเดียวกับแม่และซี่หวันหญิงเป็นไปไม่ได้ที่จะซื้ออาหารบนรถไฟ เพราะทุกคนรู้ว่าอาหารบนรถไฟนั้นมีราคาแพงมาก รถไฟเดินทางมาถึงเวลาอาหารเย็นอย่างรวดเร็ว และผู้โดยสารชั้นธรรมดาก็ยืนขึ้น เพื่อแช่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่พวกเขานำติดตัวมาด้วย ลุงฟางสามีของป้าฟางกลับมาจากรถเสบียง และนำข้าวกล่องมาสำหรับตนและภรรยา ซึ่งมีราคาถึง20หยวนต่อคน ซี่หวันหญิงนำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่เธอซื้อให้ตัวเองและแม่ของเธอ และไปที่แท้งน้ำเพื่อเติมน้ำ มีผู้โดยสารที่นำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาจำนวนมากจนต่อคิวยาวเหยียด หลังจากทำบะหมี่เสร็จ เธอก็เดินกลับไปที่ที่นั่งพร้อมกับบะหมี่ในมือทั้งสองข้าง และเธอก็บังเอิญได้ยินป้าฟางและลุงฟางคุยกัน คุณรู้ไหมว่าสองคนแม่ลูกที่นั่งตรงข้ามเราตลกแค่ไหน ตลกยังไงล่ะ พูดจริงๆนะ ฉันว่าแม่ของเธอพยายามจะประจบประแจงเรา และอยากจะเข้าไปนอนที่ม้านอนแข็ง ป้าฟางที่พูดไปก็ขำจนท้องกระตุก ลุงฟางตกตะลึงไปครู่หนึ่ง จากนั้นขมวดคิ้วแล้วพูดว่า ตลกจริงๆ พวกเขาคิดเองได้ยังไงว่าสามารถนอนในตู้นอนได้ พนักงานจะไม่ให้เราเข้าไปในตู้โดยสารแบบนอนเว้นเสียแต่เราจะมีตั๋ว ลุงฟางส่ายหัวขณะที่เขาพูด พวกเขาพกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาเองด้วยนะ ป้าฟางพูดข้างหูสามี กินได้แค่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปพวกเขาไม่มีเงินซื้อข้าวกล่องด้วยซ้ำ ผมบอกคุณแล้ว ว่าอย่าพูดคุยกับคนแบบนี้ ดูแล้วสองคนนี้น่าจะเป็นพวกคนหน้าด้าน หลังจากที่ลุงฟางและป้าฟางพูดจบ พวกเขาก็เงยหน้าขึ้น และก็พบซี่หวันหญิงยืนอยู่ตรงหน้าพวกเขา ซุนหลงฟางกลับมาจากห้องน้ำและเห็นลูกสาวของเธอ วางชามบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไว้บนโต๊ะตัวเล็กจึงพูดว่า ลูกกินข้าวก่อน เดี๋ยวแม่จะไปดูว่ารถเสบียงมีอะไรให้กินไหม เธออยากจะไปที่รถเสบียงเพื่อซื้อของกินดีๆให้ลูกสาวของเธอที่กำลังจะเข้ามหาวิทยาลัย แม่คะ หนูชอบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอย่างอื่นหนูไม่ชอบ และเธอก็ดึงแขนแม่ของเธอกลับไปที่ที่นั่ง ซุนหลงฟางก็สังเกตเห็นว่าป้าฟางและลุงฟางมีสีหน้าแปลก ฮ่าฮ่า ป้าฟางพูดคุยกับสามีของเธอ แม่ของเธอบอกว่าเธอเป็นนักศึกษาแพทย์ที่ยอดเยี่ยม นั่นมันก็แค่นักศึกษาแพทย์ไม่ใช่หรือ ตอนนั้นเธอได้ยินไม่ชัดหรือไง แล้วไอ้โง่สองคนที่อยู่ฝั่งตรงข้าม มันจะได้เป็นหมอใหญ่ซะที่ไหน พวกเขาคิดไปเองว่าพวกเขาจะได้เป็นหมอใหญ่ ลุงฟางพยักหน้าเห็นด้วยกับภรรยาของเขาว่าแม่ลูกคู่นี้ช่างโง่เขลา ขุนนางจะประจบประแจงคนจนได้อย่างไร และคนจนสิ จะต้องประจบประแจงขุนนาง เมื่อทั้งคู่จากไป ซุนหลงฟางหยิบมัสตาร์ดและไส้กรอกข้าวโพดออกมาใส่ชามบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปให้ลูกสาว ซี่หวันหญิงแบ่งปันสิ่งที่อยู่ในชามของเธอกับแม่ของเธอ และเธอก็รู้ในทันทีว่ามันคือความแตกต่างของอุณหภูมิ ซึ่งทำให้เธอรู้สึกผิดปกติในฐานะแพทย์ที่มีประสบการณ์ แม่คะ ใส่เสื้อก่อนเข้านอนนะคะ ซี่หวันหญิงหยิบเสื้อกันหนาวในกระเป๋าเป้ของเธอออกมาทันที และสวมให้แม่ของเธอ ซุนหลงฟางมีความสุขมากที่ได้เห็นความกตัญญูของลูกสาว แม่และลูกสาวเพลิดเพลินมีความสุขกับบะหมี่บนรถไฟมาก โดยไม่รู้ตัวก็เป็นเวลาดึกดื่น รถไฟกำลังเดินทางในตอนกลางคืน และลมพัดผ่านหน้าต่าง ในยุคนี้รถไฟเป็นรถไฟสีเขียวทั้งหมด และไม่มีเครื่องปรับอากาศในตอนกลางคืน และอุณหภูมิภายในตู้โดยสารทั้งหมดจะขึ้นอยู่กับสภาพอากาศภายนอก ซี่หวันหญิงจำความรู้สึกไม่สบายในรถไฟคืนนี้ได้ ไม่ ไม่เอาหรอกมันร้อน ซุนหลงฟางผลักกลับ แม่คะฟังหนูนะ รถคันนี้จะไปทางเหนือตอนกลางคืน ทางเหนืออากาศจะหนาวขึ้นเรื่อยๆดังนั้นเราจะเป็นหวัด ซี่หวันหญิงกล่าวว่า เพราะหนูอยากเป็นหมอที่ดีในอนาคต ดังนั้นหนูจึงต้องใส่ใจทุกคน ใช่ ลูกสาวของเธอกำลังจะเป็นหมอใหญ่ ดังนั้นซุนหลงฟางจึงยอมรับคำแนะนำของลูกสาวอย่างมีความสุข ลุงฟางและป้าฟางซึ่งกลับมานั่งที่ และเห็นว่าแม่และลูกสาวฝั่งตรงข้ามกำลังนอนหลับอยู่ในเสื้อสเวตเตอร์ พวกเขาก็หัวเราะทันที สองแม่ลูกนี้ช่างงี่เง่า อากาศหนาวพอที่จะใส่เสื้อกันหนาวได้อย่างนั้นหรือ เห็นได้ชัดว่าไม่มีผู้โดยสารคนใดทำสิ่งเดียวกันกับสองคนแม่ลูกนี้ จริงๆกลางดึกจนถึงเช้าตรู่อุณหภูมิก็เย็นลงมากในทันที ทำไมจู่ๆถึงหนาวนะ ป้าฟางพูดขณะที่เธอตกอยู่ในความงุนงง ลุงฟางหนาวจนตัวสั่น เมื่อมองไปรอบๆหลายคนหยิบเสื้อผ้าหนาๆขึ้นมาใส่ ป้าฟางและลุงฟางหยิบเสื้อผ้าฝ้ายหนาๆของพวกเขาออกมา ในขณะนี้พวกเขายังคงรู้สึกโง่เขลา เมื่อมองไปที่แม่และลูกสาวที่อยู่ฝั่งตรงข้าม จริงๆแล้วอุณหภูมินี้ คุณไม่จำเป็นต้องใส่เสื้อผ้าฝ้ายหนาๆ มันเป็นเพียงฤดูใบไม้ร่วงเท่านั้น เป็นครั้งแรกที่นักเดินทางจากใต้สู่เหนือที่ไม่เคยสัมผัสฤดูใบไม้ร่วงในภาคเหนือ พวกเขารู้แต่เพียงว่าภาคใต้เป็นเพียงฤดูที่ต้องสวมเสื้อแขนสั้นที่ผ้าหนาๆขึ้นมาหน่อยเท่านั้น นักท่องเที่ยวซึ่งสวมเสื้อโค้ทบางครั้งรู้สึกร้อนจึงถอดออก ป้าฟางก็เหมือนลุงฟาง บางครั้งร้อนก็ถอดเสื้อโค้ทออก บางครั้งหนาวก็คลุมมันขึ้นมาใหม่ ทำอย่างนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า พวกเขานอนไม่หลับเลยทั้งคืน หลังจากตื่นนอนบนรถไฟในตอนเช้า ป้าฟางรู้สึกไม่สบายในลำคอ และคิดว่าเธอน่าจะเป็นหวัด เธอรีบผลักไหล่สามีของเธอ ฉันจะไปหาหมอหลินฉันควรจะต้องกินยา